สวัสดีมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแงะซีรีส์ What If ในตอนที่ 7 กันอีกแล้วครับ ว่าทั้งเรื่องที่เราได้ดูไปกันเนี่ยจะมี Easter egg อะไรซ่อนอยู่กันบ้างครับ 40 Easter egg ในซีรีส์ What If ตอนที่ 7 สมมุติว่าธอร์เป็นลูกคนเดียว 1 ฉากเปิดเรื่องที่เหมือนกับในหนังทอเปิดเรื่องมาเนี่ยเราจะเห็นรถตู้ของเจนแบบในหนังทอในปี 2011 นั่นเลยครับแต่ที่มันไม่เหมือนกับในหนังก็คือในซีรีส์นี้เจนมากับดาร์ซี่แค่ 2 คนแล้วครับขาดดร.สวิกไปคนหนึ่งครับรวมไปถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์นี้กับในหนังเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยครับ 2 เสื้อเชิ้ตลายสับปะรดของไทก้าไวติติ และในฉากที่ทอกับพวกแอสการ์ดลงมาที่ลาสเวกัสในซีนนี้นะครับเราจะเห็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับใส่เสื้อลายสับปะรดแบบเดียวกับที่ไทก้าไวติติผู้กำกับทอเร็กนาล็อกชอบใส่นั่นแหละครับและเราจะเห็นได้ว่าครอกใส่เสื้อตัวนี้ด้วยครับใน Avenger Endgame ครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าตัวคอกเนี่ยแสดง motion capture และก็พากย์เสียงโดยไทก้าไวติตินั่นเองครับก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมรสนิยมครอกถึงไปตรงกับรสนิยมของพี่ไทก้าไวติติเขานะครับแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยไอหมอนี่นะครับหน้าตาก็พอคล้ายๆละไม้ไทก้าอยู่เหมือนกันนะครับ 3 เหตุการณ์ Nexus ของไทม์ไลน์นี้และเราก็มาถึงซีนที่เปิดเผยถึงเหตุการณ์ Nexus ของเส้นเวลานี้ สิ่งที่ต่างออกไปจากเส้นเวลาที่เราคุ้นเคยก็คือโอดีไม่ได้รับโลกิมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมนั่นเองครับทำให้ช่วงเวลาในวัยเด็กระหว่างทอกับโลกิที่เติบโตมาด้วยกันแล้วหล่อหลอมให้ทอโตมาเป็นทออย่างที่เรารู้จักและคุ้นเคยเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นนั่นเองครับทอก็เลยเติบโตมาอย่างแตกต่างและกวนตีนแบบที่เราได้ดูกันไปแล้วในซีรีส์นี้นั่นเองครับผม 4 การหลับของโอดีนและยังอยู่กับฉากเล่าย้อนว่าทอมาจัดปาร์ตี้ที่โลกได้ยังไงนะครับเราจะเห็นฉากที่โอดีนกำลังหลับและในเรื่องให้เหตุผลว่าเป็นการหลับเพื่อฟื้นฟูร่างกายและวิญญาณที่ดูเหมือนว่าสาเหตุการหลับจะไม่เหมือนกับที่เรารับรู้ในไทม์ไลน์หลักเท่าไหร่นะครับแต่องค์ประกอบในเหตุการณ์เนี่ยมันจะไปเกือบๆเหมือนในไทม์ไลน์หลักเลยครับแค่เปลี่ยนไปเป็นทอที่นั่งแทนโลกิข้างๆแท่นบรรทมในฝั่งซ้ายนั่นเองครับ 5. ถุงมือ Infinity ของปลอมและในซีนที่ทอกับ Warrior 3เหมือนจะลงมาใช้เส้นทางลับในการออกจากแอสการ์ดไปมิดการ์ดแบบให้แฮมเดาเห็นซึ่งดูเหมือนว่าเส้นทางนี้อาจจะเป็นเส้นทางที่กล่าวถึงในหนังภาคแรกก็ได้นั้นนะครับ
เจ้าคิดว่าไบฟรอสต์เป็นทางเข้าออกทางเดียวของอาณาจักรเหรอ มีเส้นทางลับระหว่างโลกที่แม้เจ้าจะมีพลังวิเศษ แต่ก็ยังมองไม่เห็น
ระหว่างเดินกันไปนั้นเนี่ยจะผ่านคลังสมบัติของโอดินเราจะเห็น Infinity Gauntlet หรือถุงมือมณี Infinity ของปลอมแวบๆอยู่ตรงนี้ครับซึ่งก็เป็นที่เดียวกันกับที่เราเคยเห็นกันมาแล้วในหนังทอภาคแรกนั่นแหละครับซึ่งในตอนนั้นเราจะเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นถุงมือพร้อมมณี Infinity ครบเซตของจริงจนกระทั่งมีเจ๊คนหนึ่งมายืนยันว่ามันเป็นของปลอมนั่นแหละครับ
ขุมทรัพย์โอดิน
ปลอม ส่วนใหญ่ในนี้เป็นของปลอม
6 เคิร์กลินและเพื่อนสาว ในซีนที่ปาร์ตี้กำลังจะเริ่มซีนนี้นะครับเราจะได้เห็นสาวราเวนเจอร์ที่ไม่มีชื่อ ที่เคยปรากฏตัวพร้อมเคิร์กลินใน What If ตอนที่ 2 ของทีชาร่าสตาร์ลอร์ดนั่นแหละครับและในซีนต่อเนื่องกันครับเราจะเห็นลาเวนเจอร์ที่คลับคล้ายคลับคลาน่าจะเป็นเคิร์กลินพร้อมเลดี้ซิฟและพี่ที่ใส่เสื้อลายสับปะรดของไทก้าไวติติในซีนนี้ด้วยนั่นเองครับแต่แม่เนี่ยมันดูไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยเหมือนเคิร์กลินในตอนที่2ซะทีเดียวเลยครับแผลเป็นตามใบหน้าเนี่ยก็ไม่มีเชียวเกี้ยงเกาเชียวครับและหน้าตานี่ก็เป็นตัวประกอบเต็มสูบเลยครับ 7 นายอนดูอูดอนตาและในซีนที่เราเห็นทอกำลังกล่าวเปิดงานปาร์ตี้บนเวทีที่เต็มไปด้วยแสงสีนี้นะครับเราจะเห็นคนที่คล้ายๆน้ายอนดูยืนหันหลังให้เราในซีนนี้ครับก็คงจะเป็นน้าแกแหละครับและเราจะเห็นน้าแกแบบเต็มๆได้อีกทีนึงก็ตรงซีนท้ายๆนั่นแหละครับ 8 สเกิร์ตจากทอริกนาร็อกและในซีนต่อเนื่องกันครับเราจะเห็นสเกิร์ตตัวละครเดียวกับที่เล่นโดยดาราอย่างคาวเออร์บันจากทอริกนาร็อกนั่นแหละครับ
สเกิร์ต
9 เครื่องดื่มที่ไม่มีวันหมดของทอและในซีนต่อเนื่องกันครับที่ทอพูดขึ้นว่าเครื่องดื่มในงานเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีวันหมดเพราะมันคือเครื่องดื่มเวทมนต์
ใช่ ดื่มเลยเพื่อน มันไม่มีวันหมด ถ้าเจ้าคิดจะดื่มให้หมดอย่าหวัง เพราะมันคือเวทมนต์
ซึ่งเราก็จะเคยเห็นเครื่องดื่มเวทมนต์ที่ไม่มีวันหมดแบบนี้กันมาแล้วใน End Credit หนัง Doctor Strange และในหนัง Thor Ragnarok นั่นเองครับในซีนที่ทอไปหา Doctor Strange นั่นแหละครับซึ่งในซีนดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นทอทำหน้าแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนไม่รู้จักเวทมนต์เสกเครื่องดื่มนี้แต่ในไทม์ไลน์นี้ดูเหมือนทอจะคุ้นเคยกับมันดีและจนเอามาใช้ในงานปาร์ตี้อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละครับ 10 ยานบินที่มาร่วมงานปาร์ตี้และในซีนต่อเนื่องกันครับเราจะเห็นยานบินที่ลอยลำเหนือน่านฟ้าลาสเวกัสที่ขนบรรดาแขกต่างดาวมาปาร์ตี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยยาน Asgardian Skiff แบบที่เราเคยเห็นกันในหนังทอนั่นแหละครับยานของพวกราเวนเจอร์อันนี้เราจะพอหาดูได้ในหนัง Guardian of the Galaxy นั่นแหละครับและยานที่เหมือนจะเคยเห็นในหนัง Thor Ragnarok คือยานของพวกซาคานั่นเองครับ 11 งัวลอยได้ของดาซี่จากคำพูดของดาซี่นะครับในซีนถัดมาที่ว่า
นี่ไม่เห็นเหมือนในหนังฮอลลีวูดเลยสักนิด มันควรจะมีปืนเลเซอร์ จานบินวัวลอยได้สิ
ซึ่งไอเรื่องงัวลอยได้เนี่ยจะอ้างอิงมาจากหนังไซไฟหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าลองเล่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนจับสัตว์ไปทดลองเนี่ยมันจะเป็นภาคบังคับครับที่ต้องจับงัวไปเสมอๆครับและมันก็เลยเป็นภาพงัวลอยได้ติดปากดาซี่และพูดขึ้นมาในซีนนี้นั่นเองครับผม 12 โฮเวิร์ดเดอะดักมึงอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็ในซีนนี้นะครับที่ดาซี่พูดถึงเอเลี่ยนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเธอนะครับว่าดูเหมือนไอ้พวกขี้แพ้และต่อปากต่อคำกันนิดหน่อยครับนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนละครับโฮเวิร์ดเดอะดักที่ออกมาให้เราเห็นกันอีกครั้งซึ่งเราก็จะเห็นหมอนี่มาบ่อยแล้วครับไม่ว่าจากหนัง Guardian of the Galaxy หรือล่าสุดเนี่ยก็ในซีรีส์ What If ในตอนของทีชาร่า Star-Lord นั่นเองครับและดูเหมือนว่าเส้นเวลานี้เนี่ยเขาจะไม่ได้โดนจับขังไว้ในตู้โชว์นะครับเนี่ย 13 พวกชาวสเกลแม้เราจะเห็นพวกสเกลเป็นตัวประกอบแวบๆออกมาในฉากก่อนหน้านี้แล้วก็ตามทีครับแต่ในซีนนี้เนี่ยเราจะเห็นชาวสเกลใช้ความสามารถลอกเลียนแปลงโฉมเป็นทอโชว์ให้เราดูในซีนนี้ครับและหลังจากซีนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นพวกเขาเป็นตัวประกอบฉากเรื่อยๆด้วยนั่นเองครับ 14 So Tiny และในซีนที่เจนเข้าไปคุยกับทอและทอพูดทักทายแบบเหยียดนิดๆว่า
โอ้เจ้าอยู่นี่เอง อยู่ข้างล่างนี่เองเหรอตัวเล็กมากข้าเกือบเหยียบเจ้าแล้ว
ซึ่งภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า so tiny นะครับ และเราจะเคยเห็นทอใช้มุก tiny นี้เหยียดชาวโลกแบบอารมณ์ดีกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มแบบนี้มาแล้ว กันในอเวนเจอร์ซีนนี้นั่นเองครับ
Put on the suit. Let's go a few rounds.
You people are so petty and tiny.
ซึ่งถ้าลองเปรียบเทียบกับภาคไทยดูครับ
พวกเจ้านี่ช่างงองแงง ที่ใจน้อย
15 แกรนด์มาสเตอร์และโทปาสและในซีนถัดมาครับที่ทอแนะนำว่าในงานมีเครื่องดื่มของว่างขนมอบ และก็ตัดภาพไปให้เราเห็นเดอะแกรนด์มาสเตอร์ที่อุตส่าห์มาในงานกับเขาด้วยครับ และกำลังชิมขนมเค้กอยู่ด้วยนะครับ และเราจะเห็นคนสนิทของแกอย่างโทปาสก็มาด้วยในซีนนี้ครับ ซึ่งโทปาสเธอก็ถือไอ้ไม้เท้าที่จิ้มขนและละลายได้มาด้วยสินะครับนั่นแม่ไม่อยากนึกเลยครับว่าในงานนี้ถ้าใครมีเรื่องกับสองคนนี้นะครับผลออกมาจะเป็นยังไงครับ
ข้ายกโทษให้เจ้า ขอบคุณ ขอบคุณ ยกโทษให้ไปตาย แล้วเกิดใหม่
แพะแกรี่ของแฟนเราในซีนที่ทอเล่าว่าเป็นพวกเขาเองที่จัดงานปาร์ตี้บนดาวอัลฟาอีคารัสและดาวระเบิดไปนั้นนะครับและเหตุการณ์นั้นทำให้แฟนดาวหายไป 3 วันเลยครับและไปเจอเขาอีกทีในโรงนานอนกอดกับแพะอยู่ครับและแฟนดาวก็เลยตั้งชื่อแพะนั่นว่าแกรี่นะครับซึ่งเจ้าแพะแกรี่เนี่ยก็เป็นสัตว์ที่มาจากในตำนานนอร์สนะครับและใน comic ของมาเวลเนี่ยเจ้าแพะที่ว่าเนี่ยก็ยังเคยไปปรากฏตัวในหัวหนังสือแฟนดาวฟูริสในปี 1988 อีกด้วยครับผมและในซีนหลังจากนี้ไปเนี่ยที่เราจะเห็นแฟนดาวนอนเมาแอกอดอะไรที่มันเหมือนลูกแพะหลายๆตัวอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไอตัวไหนมันชื่อแกรี่ครับ 17 DJ Grandmaster และในซีนที่เราจะเห็นว่ามีคน scratch แผ่นเปิดเพลงให้เจนแล้วก็ทอ dance ออกสเต็ปกันนั้นนะครับสุดท้ายเราจะเห็นว่าคนที่เป็นดีเจประจำบูธอยู่นั้นคือแกรนด์มาสเตอร์นั่นเองครับซึ่งเราจะเคยเห็นแกโชว์ลีลากับบูธดีเจแบบนี้มาแล้วในหนังทอเร็กนาร็อกนั่นเองครับ 18 เนบิล่าและครอกในซีนที่ทอและเจนทั้งคู่มาดูเนบิล่าเล่นทอยลูกเต๋าอยู่นะครับซึ่งนอกจากที่เราจะได้เห็นเนบิล่าเวอร์ชั่นโลนซ่าอย่างที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับเรายังจะได้เห็นครอกโคแนนหนุ่มใจดีที่คอยเป่าลูกเต๋าให้เนบิล่าอีกด้วยครับและเนบิล่าเนี่ยก่อนทอยก็บอกด้วยนะครับว่าถ้าชนะพนันนี้เนี่ยจะเอาเงินไปเปลี่ยนลูกตาใหม่ว่าสั้นเลยนะครับและจุดสังเกตในซีนนี้นะครับนอกจากเนบิล่าแล้วก็ครอกที่ออกมาเป็น cameo และเราจะได้เห็นทั้งคู่อีกในซีนหลังๆนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโต๊ะเล่นเกมทอยลูกเต๋านี่แหละครับถ้าลองไปเปรียบเทียบหรืออ้างอิงกับในหนังไอรอนแมนภาคแรกนะครับมันน่าจะเป็นโต๊ะเดียวกับที่เสี่ยโทนี่เราเล่นหรือเปล่านะครับเนี่ยคือเล่นแล้วหมดตูดด้วยนะครับประเด็นไปอยู่ตรงนี้ครับของเสี่ยโทนี่ครับและ trick ให้คนอื่นเป่าลูกเต๋าก่อนทอยเนี่ยมันก็มีให้เห็นเหมือนกันอีกด้วยครับแต่เดบิร่าเนี่ยดูจะมือขึ้นกว่านะครับเพราะว่าเธอเล่นชนะด้วยสิครับไม่เหมือนโทนี่ที่ดูทรงและจะหมดตูดไปสัก10 ล้านประมาณนั้นเลยครับ 19 วาลคิรีกับเครกในซีนนี้นะครับเราจะเห็น cameo อีก 2 ตัวครับโดยเราจะเห็นวาลคิรีที่ดูจาก look และการแต่งตัวแล้วเนี่ยน่าจะมากับคณะแกรนด์มาสเตอร์มากกว่าพวกแอสการ์ดครับแล้วก็เดรกเดอะเด็กทอยเยอร์ในซีนนี้ด้วยครับซึ่งไม่รู้นะครับว่าเดรกเนี่ยแกมาเที่ยวหรือแกมา เป็นบาร์เทนเดอร์ในงานปาร์ตี้นี้ครับ 20 เอลวิส เคิร์กรัสเซล ซึ่งในซีนที่ฮาวเวิร์ดเดอะดักกับดาร์ซี่ที่กิ๊กกักกันอีท่าไหนก็ไม่รู้นะครับแป๊บเดียวก็จะแต่งงานกันซะแล้วนี่นะครับเราจะสังเกตได้ว่าคนทำพิธีแต่งงานเนี่ยก็คือชายหน้าคล้ายเคิร์กรัสเซลที่แต่งตัวเป็นเอลวิส พรีสลีย์นะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงเคิร์กรัสเซลเนี่ยที่แกมา cameo ในชุดเอลวิสเนี่ยก็เพราะแกเกี่ยวพันกับเอลวิสมาตั้งแต่แกเป็นดาราเด็กแล้วครับเพราะตอนเด็กๆเนี่ยแกเคยเตะหน้าแข้งเอลวิสในหนัง It Happened at World Fair ครับและในอีกหลายปีต่อมาเนี่ยแกก็แสดงเป็นเอลวิสเองเลยครับในหนัง Blue Suede Shoes ในปี 1979 ครับและตบท้ายด้วยการพากย์เสียงเป็นเอลวิสในหนัง Forrest Gump ในปี 1994 ครับด้วยเพราะมีที่มาลึกซึ้งและก็เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ครับแกเลยมาเป็น cameo ในชุดเอลวิสนั่นเองครับและที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือตัวแกเองเนี่ยก็มีบทอยู่ในหนัง MCU เป็นอีโก้อย่างที่เราเห็นในหนัง Guardians ภาค 2 นั่นด้วยครับซึ่งก็เป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตว่าในซีนนี้เนี่ยแกจะมาเป็น cameo เฉยๆหรือแกจะมาในฐานะอีโก้เนี่ยก็ไม่รู้นะครับเนี่ย 21 รอยสักคู่ Magik and Science ซึ่งก็เป็นโมเมนต์โรแมนติกของคู่นี้เลยนะครับกับการแลกเปลี่ยนอัตลักษณ์ของกันและกันครับและโมเมนต์โรแมนติกที่เกี่ยวกับตัวตนที่เป็นวิทยาศาสตร์กับเวทมนต์ก็เคยถูกเล่าไว้แล้วอีกแบบในทอภาคแรกซีนนี้นั่นเองครับ
บรรพบุรุษเธอเรียกมันว่าเวทมนต์แต่เธอเรียกมันว่าศาสตร์ ในที่ที่ฉันจากมามันคือสิ่งเดียวกัน
22 ร็อกเก็ตและคูนที่เมาค้าง และตัดฉากมาในเช้าวันต่อมาเลยครับในโรงแรม เราจะได้รู้ว่าในปาร์ตี้เมื่อคืนเนี่ยหนึ่งในเอเลี่ยนที่มาร่วมงานปาร์ตี้ก็มีร็อกเก็ตและคูนของเรามาร่วมแจมด้วยครับ และก็เมาแอนอนสลบเหมือดในอ่างน้ำอย่างที่เห็นในซีนนี้นั่นเองครับ และในซีนต่อเนื่องกันเลยครับที่เจนฟอสเตอร์ออกมารับหน้าบ็อกรัมโลและมาเรฮิลครับจนในที่สุดทั้งคู่ก็จะได้ยินเสียงของทอตื่นมาเห็นล็อกเก็ตและคูนในอ่างน้ำและเรียกเขาว่ากระต่ายน้อยน่ารัก ซึ่งเราจะเห็นทอเรียกและคูนว่าเจ้ากระต่ายกันมาแล้วทั้งใน Avenger Infinity War และก็ใน Endgame ครับ
ละ
ถูกของเจ้ากระต่ายวันนี้ดูเหมือนมันฉลาดสุด
กระต่ายอะ
มานี่เลยตายตัวแสบ
โอ้สบายดีไม่ต้องไม่เอานะ <laughs> ไม่ต้องขนาดนี้หรอก
และโดยเฉพาะใน Avenger Endgame นะครับเราจะได้รู้อีกว่าทหารแอสการ์ดเนี่ยเขาเรียกล็อกเก็ตว่ากระต่ายเหมือนกันครับก็เลยเกิดสงสัยขึ้นมาเลยครับว่าชาวแอสการ์ดเนี่ยจะเห็นล็อกเก็ตเป็นกระต่ายกันทั้งแอสการ์ดเลยหรือเปล่าครับ 23 ชิล Helicarrier และหน่วยชิลที่ปรากฏกันในตอนที่ 7 นี้นะครับก็มาพร้อมศูนย์บัญชาการลอยฟ้า Helicarrier ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับซึ่งลำนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คงเป็นรุ่นเครื่องยนต์ใบพัดดั้งเดิมแบบใน Avenger นะครับซึ่งจะไม่ใช่รุ่นใหม่ที่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ใบพัดแบบเก่าเป็นเครื่องยนต์ Repulsor แล้วใน Winter Soldier ที่เราเห็นว่ามันตกพังชิบหายกันไปนั่นแหละครับและก็จะออกไปปรากฏตัวอีกทีใน Age of Ultron นั่นเองครับแล้วก็ออกมาอย่างเท่ด้วยนะครับเรื่องนั้นครับ 24 ราชินีอเยชาและก็ผู้ติดตาม ในซีนที่ทอไปถึงฝรั่งเศสนะครับเราจะเห็นทอเซลฟี่กับราชินีตัวทองอเยชากับผู้ติดตามในซีนนี้ครับซึ่งถ้ายังจำกันได้เนี่ยตัวราชินีและก็ผู้ติดตามของเธอนั้นนะครับก็มาจากในหนัง Guardian of the Galaxy Volume 2 นั่นเองครับแม่อุตส่าห์ปิดร้านเกมมาปาร์ตี้กับเขาด้วยนะครับเนี่ย 25 ยักษ์น้ำแข็งโลกิและในซีนที่โลกิในรูปลักษณ์ยักษ์น้ำแข็งปรากฏตัวขึ้นนี้นะครับนั่นก็เพราะไทม์ไลน์นี้โลกิเติบโตและก็ถูกเลี้ยงดูโดยรอฟี่ที่โยทันฮามครับก็เลยโตมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับและถ้าย้อนไปในซีรีส์โลกิครับเราจะเคยเห็นรูปลักษณ์โลกิที่เป็นยักษ์น้ำแข็งกันมาแล้วแบบที่ปรากฏเป็นหนึ่งในหลายๆตัวแปรโลกิที่ TVA แจกแจงให้ดูนั่นแหละครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันหรือบ่งบอกเลยนะครับว่าโลกิยักษ์น้ำแข็งทั้งสองเวอร์ชันนี้เป็นตัวเดียวกันครับ 26 ไอ้ลูกแม่มดและในขณะที่โลกิยักษ์น้ำแข็งปรากฏตัวนะครับเขาเรียกทอว่า
ไอ้ลูกแม่มดนั่นอยู่ที่ไหนทอบุตรแห่งโอดินน่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นมาตลอดใน MCU นั้นนะครับก็คือสายสัมพันธ์แม่ลูกของโลกิกับฟิก้านั้นนะครับมันมีมากและก็ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเมื่อเราเห็นการแสดงอารมณ์ที่ตอบสนองของโลกิในไทม์ไลน์ที่ถูกจับไปอยู่ใน TVA นั่นแหละครับแต่ในไทม์ไลน์นี้การที่เราได้ยินโลกิเรียกทอว่าไอ้ลูกแม่มดแบบนี้นะครับแสดงว่าโลกิคนนี้เนี่ยไม่ได้มีสายสัมพันธ์อะไรกับฟิก้าแบบลึกซึ้งอย่างที่เรารับรู้กันเลยนั่นเองครับ 27 พี่น้องทอกับโลกิในซีนต่อเนื่องกันเลยครับแม้โลกิที่ดูจะไม่ได้มีสายสัมพันธ์กับฟิก้าตามไทม์ไลน์หลักก็ตามทีครับแต่ดูเหมือนว่าจะยังมีสายสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกับทออยู่นั่นเองครับซึ่งเป็นไปได้ว่าในไทม์ไลน์นี้นะครับการที่โอดีนเอาโลกิไปคืนโยทันฮามนั้นนะครับอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองพิภพเนี่ยคงจะดีกว่าไทม์ไลน์หลักไปด้วยนั่นเองครับ 28 เฮ้ย Whitesnake ในซีนที่กัปตันมาเวลมาเจอทอและก็เรียกทอว่าเฮ้ย Whitesnake ในซีนนี้นะครับซึ่ง Whitesnake ที่ว่าเนี่ยก็เป็นชื่อวงดนตรีร็อกที่โด่งดังในยุค 80 สมัยที่แครอลเดนเวอร์ยังอยู่บนโลกและด้วยความที่อาจจะไม่รู้จักทอนะครับและคงจะเห็นทอเนี่ยหน้าตาและทรงผมออกไปในทรงเดียวกันกับเดวิดโคเวลเดลนักร้องนำวง Whitesnake ก็เลยเรียก Whitesnake ไปเลยว่าสั้นเนาะครับซึ่งทอเนี่ยก็เคยโดนโทนี่เรียกชื่ออื่นแทนตัวในทำนองนี้จากหนังอเวนเจอร์ภาคแรกกันมาแล้วครับถ้ายังจำกันได้นะครับโทนี่จะเรียกทอว่าพอยต์เบรกครับ
Links Point Break. You got a mean swing.
ซึ่งก็เพราะว่าโทนี่เนี่ยอาจจะเห็นหน้าพี่ทอแกไปเหมือนกับแพทริกสเวซี่พระเอกเรื่อง Point Break หนังในปี 1991 นั่นเองครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นบริบทในบทพากย์ภาษาอังกฤษครับคือใครจะดูรู้เรื่องตรงนี้ก็ต้องไปดูภาษาอังกฤษครับเพราะในบทพากย์ไทยเนี่ยเหมือนคนทำบทเขาตัดปัญหากลัวคนไทยไม่รู้จักตัดทิ้งไปหมดเลยครับหาคำง่ายๆมาแทนครับซึ่งก็แทนกันทั้งสองเหตุการณ์เลยครับ
เฮ้ยนายบอยแบนด์เราต้องคุยกัน
เรื่องคราวก่อนอย่าถือสานะขุนค้อนตัวจริง
29 ค้อนโยเนียโดนหัวกัปตันมาเวลและในซีนเริ่มการต่อสู้ที่ทักทายกันเล็กๆน้อยๆจนถึงซีนที่ทอปาค้อนแล้วแครอหลบได้แต่สุดท้ายค้อนย้อนกลับมาโดนหัวแครอดังป๊อกนั่นแหละครับซีนนี้เหมือนมีการ reference จากซีนสตอมเบเกอร์เกือบโดนหัวแครอใน Avenger Endgame นั่นเองครับซึ่งถ้าใน Avenger Endgame ขวานไปโดนหัวแครอเหมือนในตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าแครอหัวจะแหกไหมนะครับ30 สโตนเฮนจ์และในซีนที่ทอใช้ค้อนงัดกัปตันมาเวลปลิวจากฝรั่งเศสตกลงไปที่สโตนเฮนจ์ที่ลอนดอนอังกฤษนะครับนอกจากการที่เราได้ดูความโมเวอร์วังเหมือนกับการ์ตูนตลกในซีนนี้แล้วนะครับและที่สโตนเฮนจ์นี่นะครับถ้าเรายังจะจำกันได้นะครับมันเป็นสถานที่ที่ดร.เซอร์วิกได้ออกมา service คนดูใน Thor The Dark World นั่นเองครับ31 ดราก้อนบอลแซดและจากสโตนเฮนจ์นะครับกัปตันมาเวลก็อัปเปอร์คัตงัดทอโด่งข้ามอังกฤษไปหาทะเลทรายในทวีปอเมริกานู่นเลยครับเอาเข้าไปครับและด้วย location และก็ความดุเดือดของซีนแอคชั่นซีนนี้นะครับจึงพอที่จะ reference ถึงแอนิเมชันดังระเบิดโลกอย่างดราก้อนบอลแซดในซีนที่โกคูสู้กับเบจิต้าได้เลยครับ32 โยเนีย trick และสุดท้ายหลังจากที่สู้กันไปสู้กันมาข้ามล่องข้ามโลกกันแล้วครับก็มาจบที่เดิมครับพี่ทอของเราเนี่ยก็ได้ใช้ trick ง่ายๆในการกำราบศัตรูคือเอาค้อนโยเนียวางทับคู่ต่อสู้เอาดื้อๆเลยซะอย่างนั้นเลยครับซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าแม้แต่กัปตันมาเวลที่มีพลัง OP นัก OP หนาก็ไม่อาจยกค้อนออกจากตัวได้ครับและเราจะเคยเห็น trick แบบนี้กันมาแล้วในหนังทอภาคแรกที่ทอใช้กับโลกินั่นแหละครับหรืออีกประเภทหนึ่งที่ไม่ทับแต่ก็ทำให้ยกไม่ขึ้นก็เกิดขึ้นกับฮักในอเวนเจอร์ภาคแรกและก็ควิกซิลเวอร์ใน Age of Ultron มาแล้วนั่นเองครับ33 ตัวประกอบจากทอแร็กนาล็อกในซีนที่บรรดาตัวประกอบรุมชี้หน้ากัปตันมาเวลและว่าเป็นเจ้าแม่งานกร่อยนั้นนะครับนอกจากพวกราเวนเจอร์และก็พวกสเกลที่เป็นตัวประกอบแล้วนะครับเราจะเห็นตัวประกอบที่มาจากกลุ่มกบฏสาขาวของคล็อกในทอแร็กนาล็อกอย่างทาบาสและไอตัวใส่หมวกนี้ด้วยครับ34 แมวของกัปตันมาเวลและหนังท็อปกันในซีนที่มาเรียฮิลกำลังหัวเสียกับการเสียแมวกลับมาของแครอเดนเวอร์นั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่มาเรียพูดขึ้นก็คือ
และแมวคุณกินคนได้ทั้งกองทัพ
และดาซี่เนี่ยดูจะสนใจเรื่องแมวนั่นขึ้นมาทันทีครับซึ่งไอแมวที่ว่านะก็หมายถึงกรูทเฟอร์เกนในรูปแมวส้มสุดน่ารักของแครอและก็นิกฟิวรี่จากหนังกัปตันมาเวลนั่นเองครับ
ครั้งสุดท้ายที่ผมเชื่อใจคนผมเสียตาไปข้างหนึ่ง
แต่พอดาซี่รู้ชื่อว่าแมวชื่อกรูทก็พูดขึ้นทันทีว่าชื่อกรูทเนี่ยมาจากชื่อของเรืออากาศโท นิกรูทเบรดชอตัวละครในเรื่อง Top Gun หนังแอคชั่นที่เกี่ยวกับเครื่องบินลือลั่นในยุค 80 นั่นเองครับและในยุคนั้นก็ยังเป็นยุคที่แครอเดนเวอร์อยู่บนโลกอีกนั่นแหละครับและดาซี่ก็ยังพูดต่อไปอีกว่างั้นแครอก็เป็นมาเวริกซึ่งก็เป็นชื่อเรืออากาศเอกพีทมาเวริกมิเชลพระเอกของเรื่องที่แสดงโดยป่าทอมครูซตอนหนุ่มๆนั่นแหละครับและประโยคที่ดาซี่พูดกับแครอขึ้นว่า
อีโก้ของคุณเขียนเช็คที่ทักษะคุณจ่ายไม่ไหวใช่ไหมใช่
ไม่ใช่
ซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะพูดว่า is your ego writing check that your skill can't cash สำเนียงไม่ได้นี่ขออภัยไว้ก่อนนะครับประโยคดังกล่าวเนี่ยมันจะมาจากหนังในเรื่อง Top Gun นี่แหละครับที่มาจากเหตุการณ์ที่เป็นสถานการณ์คล้ายๆกับซีนที่มาเรียวกำลังเฉ่งแครอนี่เลยครับ
You don't own that plane, the taxpayers do. Son, your ego is writing checks your body can't cash.
35 อยู่ในปาร์ตี้ร้อนดังกับเซอร์เธอร์ก็ไม่ให้ร้อนได้ยังไงไหวล่ะครับก็พี่เซอร์เธอร์แกมาเองในปาร์ตี้นี้เลยครับซึ่งจากที่เราเห็นเฮียแกว่าโคตรโหดจนแอสการ์ดระเบิดถล่มกันมาแล้วใน Thor Ragnarok กันนะครับเรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็นเฮียแกรั่วๆกับการเกี่ยวผ้าราสีรูปปั้นเทพีเสรีภาพในซีนนี้นี่เลยครับ
ไม้ข้าก็มีบัลลังก์เหมือนกันนะ
แต่บทพูดภาษาไทยเนี่ยดูเหมือนมันจะแปลไม่ตรงอีกแล้วครับซึ่งจริงๆบทพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเซอร์เทอร์เฮียเขาจะพูดถึงว่าเขาเนี่ยก็มีมงกุฎที่เหมือนกันกับมงกุฎของเทพีเสรีภาพนะครับเราเนี่ยมันคู่กันอะไรประมาณนั้นแหละครับบรมกำลังอะไรก็ไม่รู้วู้36 ตัวประกอบที่น่าสนใจและทีนี้เราจะมาไล่เรียงกับเหล่าตัวประกอบที่น่าสนใจกันดูในซีนต่างๆต่อจากนี้กันครับเริ่มจากซีนนี้ครับนอกจากจุดเด่นที่ครอกของเราแล้วนะครับตัวประกอบที่นอกจากทหารแอสการ์ดแล้วก็ราเวนเจอร์กับพวกสเกลแล้วเราจะเห็นแมนทิสแอบอยู่ที่มุมฉากนี้ครับและสาวผิวเหลืองสีสะดุดตานั่นก็คือพวกหุ่นยนต์หญิงบริการที่เราเคยเห็นกันใน Guardian of the Galaxy ภาค 2 นั่นเองครับและในซีนนี้ครับข้างๆครอกเนี่ยเราจะเห็นมิกเพื่อนรักของครอกจากหนัง Thor Ragnarok และจากหนัง Endgame อยู่ด้วยครับ
ไหน
เอ้ามิกตายแล้ว
อ๋อ
ใช่ข้าบังเอิญไปเหยียบมันตอนสู้กันบนสะพานข้ารู้สึกผิดก็เลยอุ้มมันไปไหนมาไหนด้วยทั้งวันเนาะ เอ้ามิกเจ้าไม่ตายเขายังไม่ตาย
37 ความช่วยเหลือจากดรเซอร์วิกแม้ตัวดรเซอร์วิกเนี่ยจะไม่ได้มีบทบาทเป็นตัวเป็นๆให้เห็นกันในซีรีส์นี้นะครับแต่คนที่เจนคุยด้วยเรื่องขอความช่วยเหลือในการเชื่อมสัญญาณดาวเทียมเพื่อพยายามส่งสัญญาณไปหาแฮมเดลในซีนนี้นะครับปลายสายโทรศัพท์ก็คือดรเซอร์วิกนั่นเองครับผม 38 ฉากเคารพหนังซูเปอร์แมน 3 และหนึ่งในซีนเก็บกวาดงานปาร์ตี้ที่จะมีฉากที่เหมือนล้อเลียนแต่เราเรียกกันให้สวยๆหน่อยว่าเป็นฉากเคารพหนังซูเปอร์แมน 3 อยู่ก็ฉากที่พี่ทอเราเนี่ยไปขยับหอเอนเมืองปีซ่าให้ตรงในฉากนี้นั่นเองครับ 39 ราชินีฟิกก้ารู้จักกัปตันมาเวลและในตอนท้ายนะครับในซีนที่กัปตันมาเวลพบกับราชินีฟิกก้าเธอแนะนำตัว
ท่านน่าจะเป็นฟริก้า ฉันกัปตันมาเวล
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใคร ขอบคุณที่เจ้าช่วย
ซึ่งเราจะพอเดาๆกันได้ว่าการผจญภัยในอวกาศแบบไม่ค่อยมีเวลาอยู่บนโลกของกัปตันมาเวลนั้นนะครับ
ขอถามหน่อยนะว่าที่ผ่านมาเธอไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
จักรวาลมีดาวเคราะห์อีกมากที่ไม่โชคดีมีพวกคุณช่วยเหมือนโลก
น่าจะทำให้ชื่อเสียงของเธอกระจรกระจายเป็นที่รู้จักไปทั่วจักรวาลกันเลยทีเดียวนั่นแหละครับ 40 อัลตรอน and Vision การปรากฏตัวของสุดยอดมหันตภัยจักรกลอัลตรอนที่เผยให้เห็นในตอนท้ายว่าได้ครอบครองร่างของวิชั่นด้วยนั้นนะครับ ซึ่งน่าจะเดาได้ว่านี่คือตัวตนของอัลตรอนในไทม์ไลน์ที่การอัปโหลดตัวเองสู่ร่างไวเบรเนียมมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐของเขาไม่ได้ถูกขัดขวางโดยอเวนเจอร์นั่นเองครับและการที่ The Watcher ผู้เฝ้ามองทุกเหตุการณ์ในทุกๆเส้นไทม์ไลน์แสดงท่าทีตกใจเนี่ยลองวิเคราะห์ดูก็จะเดาได้ 2 อย่าง 2 ทางครับ อย่างแรกเลยก็คือไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็พี่อัลตรอนวิชั่นเนี่ยนอกจากที่เราจะเห็นแกมาในร่างสมบูรณ์แล้วนั้นนะครับ แกยังไปฟาร์มมณี Infinity มาซะครบแบบนี้ซะด้วยครับ ธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับ แบบนี้ใครเห็นก็ต้องตกใจครับ กับไอ้ตัวมหามหันตภัยที่จะนำความชิบหายอะไรบ้างก็ไม่รู้มาสู่จักรวาลที่เราอยู่ครับ และเราอาจจะได้เห็นลูกเล่นของ Infinity Stone ที่ยิ่งกว่าที่ธานอสเล่นไว้ใน Avenger Infinity War ก็เป็นได้ครับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นกันในตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ในซีซั่นนี้ในอีกตอน 2 ตอนที่จะถึงนี้แหละครับ และอย่างที่ 2 ครับ The Watcher น่าจะตกใจเพราะอัลตรอนตัวนี้อาจจะข้ามเวลามาจากเส้นเวลาอื่นก็ได้ครับ เพราะเท่าที่ดูในเส้นเวลาของ party thor ในเส้นเวลานี้นะครับ มันจะยังไม่ใช่เวลาการกำเนิดของอัลตรอนครับ จึงยังเร็วไปที่อัลตรอนจะกำเนิดเองในเส้นเวลานี้ครับ และถ้าเรามาวิเคราะห์จากการที่อัลตรอนและลูกสมุนออกจากประตูวาร์ปสีเหลืองเนี่ยสีมันจะไปเหมือนกับประตูวาร์ปที่ใช้ข้ามเวลาของพวก TVA เลยครับ ซึ่งถ้าเราจะตั้งสมมุติฐานว่าอัลตรอนเนี่ยน่าจะเข้าถึงเทคโนโลยีข้ามเวลาแบบเดียวกับ The Watcher ได้แล้วเนี่ยก็คงจะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับ หรืออัลตรอนในเวอร์ชั่นที่ครอบครองมณี Infinity ครบเนี่ยก็อาจใช้พลังของมณี combo กันเช่น ใช้มณีเวลา combo รวมกับมณีอวกาศ อาจจะทำให้เปิดวาร์ปข้ามเวลาไปมาระหว่างเส้นเวลาได้อย่างอิสระตามใจนั่นเองครับ และจากตัวอย่างที่ผ่านๆมาของ What If นี่นะครับเราจะได้เห็นฮีโร่ประจำตอนในแต่ละตอนของ What If เนี่ยมีซีนร่วมกันต่อสู้กับกองทัพอัลตรอนด้วยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นฝีมือของ The Watcher ที่ไปรวบรวมเอามางัดกับอัลตรอนร่างสมบูรณ์พร้อมมณีครบเซตนี้นี่แหละครับ และคิดว่าเราเนี่ยน่าจะได้ชมความโหดสัตว์ของอัลตรอนที่จะมาแก้มือในความกากตดของตัวเองที่ทำไว้ใน Age of Ultron กันในซีรีส์ What If นี้ในตอนสุดท้ายนั่นแหละครับ ก็ต้องคอยติดตามดูครับห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงเลยครับ และคลิปนี้เนี่ยก็ต้องลากันไปแค่นี้แล้วครับ ผิดพลาดประการใดข้อมูลตกหล่นตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยแล้วก็ชี้แนะกันได้เช่นเคยใต้คลิปครับ วันนี้ลากันไปแค่นี้แล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม